นะคะ เด็กป .3 เก่งภาษาอังกฤษค่ะ นี่อยู่ป .3 แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะคุณพ่อ ตอนปิดเทอมทำไงบ้างลูก ตอนปิดเทอมเห็นพ่อบอกว่าชอบเล่นเกม แล้วเป็นยังไงนะ ตอบคำถามยังไงนะ
แต่ก็มีเพื่อนอยู่ในเกมเป็นแต่เพื่อนต่างชาติต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
พิมพ์ภาษาอังกฤษคุยกันในเกม
ไม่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 จะคุยกับคุณพ่อ
แต่ พอเพื่อนพิมพ์เพื่อนคนไทยพิมพ์ภาษาไทยมาปุ๊บให้เราไปอ่านให้ฟังว่าป๊าป๊ามาอ่านให้ฟังหน่อยเพื่อนเขาพิมพ์ว่าอะไร คือภาษาไทยจะให้เราอ่านให้ฟังให้แปลให้แต่ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาจะจัดการของเขาเองเขาคุยเขาตอบเขาปุ๊บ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 เลย
อืม อ๋ออ๋อส่วนใหญ่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่
จะโต้ตอบแล้วเพื่อนน้องพอสที่อยู่ในเกมนี้อยู่ประเทศไหนบ้างลูก
ประเทศไหนลูกบอก
บางทีก็มีบางทีก็อยู่ฟิลิปปินส์ส่วนมาก บางทีก็อยู่อังกฤษ
เหรอคะจะพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
รัสเซียด้วยใช่ไหม
เอารัสเซียด้วย
รัสเซียผมพูดเป็น
อ่าโอเค